คุณผู้ชมคะหลายจังหวัดพร้อมใจกันจัดกิจกรรมสำคัญทั้งการนำประชาชนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า แปดจุดเก้า แสนตัวเพื่อฟื้นฟูทะเลพัทยาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ พสกนิกรอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีชุดที่สองกว่าเจ็ดร้อยคนพร้อมหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดินทางด้วยรถบัสสิบแปดคันจากหน้าที่ว่าการอำเภอเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครโดยประชาชนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและภาคภูมิใจที่ได้แสดงความจงรักภักดีอย่างใกล้ชิดหลังเสร็จสิ้นพิธีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้มอบภาพพระราชทานเป็นที่ระลึกพร้อมข้อความแจ้งกำหนดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนคณะเดินทางกลับพื้นที่ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน ที่สถานีตรวจสอบน้ำหนักบ้านนาขาเข้าจังหวัดนครนายกนายธนวัฒน์ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะได้ปล่อยขบวนรถนำประชาชนกลุ่มที่สองจำนวนเจ็ดร้อยหกสิบคนจากอำเภอองครักษ์และบ้านนาเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจังหวัดนครนายกจัดรถโดยสารปรับอากาศ สิบเก้า คันพร้อมตรวจสภาพรถและพนักงานขับเพื่อความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจผู้ประสานงานและจิตอาสาร่วมดูแลตลอดเส้นทางทางนี้เป็นไปตามการเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่สะพานท่าเทียบเรือปราสาทสัจธรรมเมืองพัทยาผู้บริหารพิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมนำหน่วยงานรัฐเอกชนและประชาชนร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่อ่าวพัทยาเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งโดยได้ปล่อยพันธุ์ปูม้าและกุ้งทะเลรวม แปดแสนเก้าหมื่น ตัวในกิจกรรมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกิจกรรมจัดขึ้นในโครงการพิธีห้าศาสนาเพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่ามกลางความพร้อมเพรียงและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทุกภาคส่วน